ตัวเองรออีก2 วันนะ ไว้พี่เซ็นสัญญาซื้อขายเสร็จ พี่จะซื้อกระเป๋าชาแนลที่หนูอยากได้ให้นะ ครับ พี่เริ่มคิดถึงหนูอีกแล้วละสิ เฮ้ยหง เดี๋ยวนี้มึงเข้าห้องกูไม่รู้จักเคาะประตูก่อนเลยนะ มึงหัดมีมารยาทหน่อยได้ไหม
โทษทีว่าพี่เชน พอดีผมตื่นเต้นไปหน่อย ผมมีข่าวดีจะมาบอกพี่ บริษัท TPT เขาสนใจสินค้าของเราเป็นพิเศษเลยนะ พรุ่งนี้เขาจะเข้ามาเซ็นสัญญาซื้อสินค้าของเรา ออเดอร์ตั้ง5 ล้านกล่อง มูลค่าประมาณ50 ล้าน
จริงเหรอ
จริงครับพี่ ในที่สุดเราสองคนก็ทำจนสำเร็จได้ ครั้งนี้ผมกะว่าจะไปรับพ่อกับแม่มาอยู่กับผม แล้วซื้อบ้านสักหลังนึง
ซื้อบ้าน มึงจะเอาเงินอะไรไปซื้อ
เอ้า ก็เงินปันผลจากหุ้นไงพี่ ที่เราเคยตกลงกันไว้ ผมออกไอเดีย พี่จะแบ่งกำไรให้ผม 15%ไม่ใช่เหรอพี่
หุ้นลอยไอเดียอะไรของมึงวะ อันนี้เงินล้านหนึ่ง นับตั้งแต่นี้ไป มึงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้อีกต่อไป
ไม่พี่เชน พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง พี่ลืมแล้วเหรอ ตอนที่เราสองคน
โยง อย่าไปได้ไหม
พี่เชน ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากช่วยพี่นะครับ แต่ว่าผมมีภาระที่ต้องดูแลพ่อกับลูก เงินแค่นี้มันไม่พอหรอก
เงินเดือนมึงน้อยเกินไปกูไม่ทำกับมึงละ
พี่เชน ผมจะอยู่ช่วยพี่เอง
ขอบใจมึงมากว่ะน้องรัก
พี่เชนพี่เชนหลบเร็วเขามาทวงค่าเช่าถึงหน้าบ้านแล้วเร็ว
ผมรู้นะว่าพวกคุณสองคนอยู่ข้างใน ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่จ่ายค่าเช่านะ พวกคุณสองคนก็ขนของออกไปเลย
หงเพื่อนรัก ทำงานกับพี่อ่ะไม่ได้ตังค์สักบาท เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยสิพี่ แต่ผมเชื่อมั่นในตัวพี่นะ
เชื่อมั่นในตัวพี่
ใช่ ผมเชื่อมั่นในตัวพี่และความมุ่งมั่นของพี่ ไอเดียของผม สักวันเราจะทำสำเร็จและไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนพี่
หง ในโลกนี้ก็เหลือมึงคนเดียวที่ยังเชื่อมั่นในตัวพี่ ไว้พี่รวยเมื่อไหร่ คอยดูนะว่าพี่จะตอบแทนมึงยังไง
กูรู้แล้วช่วงเวลาที่มึงลำบากที่สุด กูอยู่เคียงข้างมึง ร่วมทุกข์ร่วมสู้ด้วยกัน จนถึงตอนนี้วันนี้มึงได้ดีแล้วมึงจะเขี่ยกูทิ้งใช่ไหม
ใช่ กูจะบอกให้มึงรู้ไว้ ธุรกิจก็เหมือนสนามรบ คนอย่างกู เพื่อเงินกูทำได้ทุกอย่าง กูเอาเปรียบคนอื่นได้ แต่คนอื่นอย่าหวังว่าจะมาเอาเปรียบกู
คุณไม่มีสัจจะ ไม่รักษาคำพูด ชาตินี้มึงคงไม่มีวันเจริญยิ่งอย่างได้หรอก เท่าแก่โชคเคยพูดไว้ไม่มีผิด ไอ้เชนมันเป็นคนอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ไปบอกเฮียฟู่ ให้ยกเลิกออเดอร์ซื้อขาย ของบริษัททั้งหมด
ได้ค่ะ
ครั้งนี้มันตายแน่ เชน
เอามา
เจ้านายครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ทั้งหมด ถูกยกเลิกหมดเลยครับ แล้วสัญญาที่จะให้เซ็นพรุ่งนี้ ก็ cancel ด้วยครับ
ฮัลโหลโทรมาหาพี่เนี่ยคิดถึงพี่ใช่ไหม
พี่กระเป๋าชาแนลที่บอกว่าจะซื้อให้นี่มันก็เดือนหนึ่งแล้วนะ
คือบริษัทพี่มีปัญหานิดนึงอะ
เฮ้ย ไม่มีปัญญาก็แค่นี้แหละไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยว เออ